หลายคนที่เล่น ทรี ดี Printer นะครับ บางทีอ่ะเวลาเราจะสไลด์ตัวไฟล์ที่เราจะเอามาปริ้นใช่ปะบางทีอ่ะมันจะเจอปัญหาพวก Mesh ไม่สมบูรณ์บ้าง Watertight Problems อะไรพวกนี้นะครับ วันนี้เราจะมาซ่อม Mesh ด้วยการใช้ Meshmixer นะครับ ง่ายมากๆครับ ก็วันนี้จะมาสอนซ่อม Mesh คือโปรแกรมนี้มันมีอุปกรณ์ที่มันไม่ได้ซับซ้อน คือมันใช้ง่าย แล้วมันก็ Auto Repair ได้ด้วย ทำยังไง เหมือนเดิมนะครับ ขั้นแรกผมก็โหลดโมเดลมานะครับ ก็เป็นโมเดลที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ โมเดลฟัน อย่างที่ทุกคนรู้ว่าการที่เราจะปริ้น ทรี ดี ได้เนี่ยนะครับ เราจะต้องทำให้ Mesh มันซีล มันต้องไม่เป็น Mesh เปิดแบบนี้ คือ Mesh อย่างเงี้ยนะครับ มันจะต้องไม่มีรู ไม่มีด้านเปิด ก็คือมันจะต้องถูก cover ให้ซีลทั้งหมดทุกด้านมันถึงจะเอาไปปริ้นสามมิติได้ อย่างเช่น mesh อันนี้ครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันเป็น mesh ในลักษณะที่ว่าเปิดแล้วมันก็ไม่มีความความหนาด้วยใช่ปะมันก็จะปริ้นไม่ได้ มันจะแจ้งตลอดอะว่าเป็น water tight problems อะไรก็ว่าไปนะครับ ในโปรแกรม Slicer เข้าเรื่องเลย วันนี้สั้นๆนะครับ เราจะซ่อมยังไง ไปที่ Analysis ครับ Inspector คือ Meshmixer มันจะแจ้งจุดที่เราจะต้องซ่อมออกมาเลยแบบนี้เลยนะครับ ก็คือสีฟ้าเนี่ยมันก็จะหมายถึงมี hole เล็กๆ ให้เราเติมก็คือบริเวณนี้มันจะเติม ถ้าเรากดปุ๊บ มันก็จะเติมให้อัตโนมัติเห็นปะอันนี้สีมันจะต่างนิดหน่อย แต่ว่าอันนี้คือเติมเรียบร้อยนะครับ มันจะเติมส่วนที่ขาดหายไปให้อัตโนมัติกดนี้มา มันก็จะเติมให้ ส่วนสีชมพูเนี่ยมันคือประมาณว่ามันมีชิ้นส่วนเล็กๆที่เป็นติ่งเกินออกมา เนี่ยสมมุติว่ามันเป็นรอยๆแบบนี้นะครับทุกคน คือมันจะปริ้นสามมิติไม่ได้นะ แล้วก็มันไม่ปิดด้วยอย่างเงี้ย ต้องซ่อมก่อนนะครับผม พยายามซ่อมให้ดีก่อน ก็คือเหมือนเดิมอะฮะ Inspector ใช่ไหม เนี่ยมันก็จะเป็นสีชมพู ก็คือมันจะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆที่ลอยอยู่ เป็นลักษณะ island ไอ island นะครับผม ก็กดไปมันก็จะแก้ให้เห็นปะมันก็จะลบให้เลย อืม อันนี้ก็ทั่วไป ปิดรูนะฮะ ก็ปิดรู อ่ะ เนี่ยนะครับ บางคนบอกว่าไม่ขี้เกียจมานั่งกดอ่ะ บางคนแบบมันมีแบบให้ซ่อมอ่ะ เยอะมาก เป็นสิบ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  เป็นสิบสิบเลยอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่มานั่งกดหรอกนะครับ เราก็กด Auto Repair มันก็จะซ่อมให้อัตโนมัติเลยเนาะ ซึ่งเรากดปุ๊บ ทุกรูให้เลยอัตโนมัติ อ่า เรียบร้อย ก็จะเห็นว่า อ่ะ ลองกดเช็คอีกที ตอนนี้มันก็ไม่มีจุดที่จะต้องซ่อมแล้วนะครับ อืม ประมาณนี้